สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำได้ฟรีบนมือถือ Android นะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะไปดูวิธีการเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับก็ให้เรานะครับผมดาวน์โหลดแอปนี้ลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับในส่วนของ BingoSpin นะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีแค่ Android นะครับในส่วนของ iPhone นะครับผมไม่สามารถเล่นแอปนี้ได้นะแอปนี้จะเล่นได้แค่ Android ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดเนี่ยเราก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปนี้นะครับส่วนวิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะเราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอปนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อเราสมัครเข้ามาแล้วนะครับผมให้เราดูที่แถบเมนูด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของเชิญเพื่อนสปินและก็ภารกิจนะครับให้เรานะครับผมกดมาที่เมนูภารกิจนะครับผมเมนูที่3นะครับจากนั้นนะครับผมให้เราดูคำว่ากรอก ID คำเชิญตรงนี้ให้เรากดคำว่ากรอกตรงนี้เลยนะครับในการกรอก ID ของผู้เชิญนะครับหรือว่ารหัสโค้ดแนะนำเนี่ยถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ สามารถกรอกรหัสโค้ดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเพิ่มเติมได้นะครับผมตัวนี้เป็นการกรอกรหัส ID คำเชิญนะจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับผมก็จะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูก่อนเลยนะครับว่าทางแอปเนี่ยถอนเงินแบบไหนอย่างไรแล้วก็เงินเนี่ยจะใช้เวลากี่วันถึงเงินจะเข้านะให้เรากดปุ่มคำว่าถอนเงินด้านบนขวามือนะครับที่เป็นกรอบสีแดงกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะมียอดเงินคงเหลือให้เราดูว่าเรามีตั๋วเงินเท่าไหร่ในแอปเกมนะครับถอนเงินขั้นต่ำสุดนะครับอยู่ที่10 บาทถอนไปยังบัญชี TrueMoney Wallet นะครับในการถอนเงินหรือว่าอัตราการถอนเงินของผมเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5% จำนวนที่จะได้รับในการถอนเงินคือ79 บาทนะครับหากค่าธรรมเนียม1บาทจะเหลือ78 บาทนะครับผมให้เราดูยอดตรงนี้นะครับถ้าเราครบ10 บาทแล้วนะครับตรงตัวเลขสีแดงเนี่ยเราก็สามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยครับในส่วนของอัตราส่วนนะครับเราสามารถเพิ่มได้นะครับผมก็คือการเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บระดับนะครับจนถึงระดับที่เขากำหนดนะครับ1 3 10 13 15 18 20 25นะครับผมแล้วก็สูงสุดที่50นะครับถ้าเราทำอัตราส่วนครบ 100% เนี่ยเราสามารถถอนเงินได้ทั้งหมดเลยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมมี 5,000 นะครับ 5,000 306 นะครับถ้าผมทำจนถึงเลเวล50นะครับผมหรือว่า 100% เนี่ยผมก็สามารถรับเงินได้ที่ 5,000 บาทเลยนะครับแต่ว่าการที่เราจะเพิ่มในส่วนของระดับเลเวลหรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูการถอนเงินเนาะผมก็เลือกเป็น TrueMoney Wallet แล้วนะครับผมกดตกลงกดถอนเงินนะครับจากนั้นนะครับผมให้เรากรอกหมายเลขบัญชีนะครับ TrueMoney Wallet หรือว่าเบอร์ Wallet ของเราลงไปในช่องนี้เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวนเงินเหลือ0 บาทนะเดี๋ยวเรามากดที่ประวัติด้านบนขวามือตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของรายละเอียดนะครับของการถอนเงินนะครับจะมีรายจ่ายแล้วก็รายได้นะครับในส่วนของรายจ่ายเนี่ยก็คือการถอนเงินของผมนะนี่ครับ78 บาทนะครับผมถอนเงินไป 22 มิถุนายนนะครับอันนี้เป็นเวลาในแอปนะครับผมที่มันขึ้นให้เราดูนะครับเป็นวันที่ 22 นะเวลาก็เกือบบ่าย3โมงแล้วนะครับผม 14:57 น.เรามาดูที่รายได้นะครับอันนี้จะเป็นรายได้ที่เราได้รับจากรางวัลการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนครับถ้าเราทำการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีรายได้เข้ามาแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่เชิญหรือว่าเราไม่แนะนำนะครับรายได้ก็จะได้จากการเล่นเกมและก็ทำภารกิจนั่นเองนะครับอันนี้คือการถอนเงินนะครับต่อมานะครับให้เรามาดูที่เมนูที่1นะครับด้านล่างนะคำว่าเชิญเพื่อนนะครับรับ500 บาทนะครับในการเชิญเพื่อนรับเงิน500 บาทตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความสะดวกและก็ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับถ้าหากว่าคุณอยากรับเงินเพิ่มเติม500 บาทตรงนี้คุณต้องแนะนำเพื่อนด้วยการแนะนำเพื่อนแนะนำอย่างไรกดเชิญเพื่อนทันทีพอเรากดเชิญมาแล้วเนี่ยมันจะมีข้อความนะครับฉันพบซอฟต์แวร์ทำเงินที่น่าสนใจฉันสามารถทำเงินได้ด้วยการเล่นเกมง่ายๆฉันทำเงินได้แล้วกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้ได้อันนี้คือข้อความที่ทางแอปเขากำหนดไว้ให้เราสามารถกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็นำไปโพสต์ในส่วนของ Facebook Fanpage หรือว่า Facebook ส่วนตัวทำเป็นในส่วนของข้อความเป็นโพสต์ลงในส่วนของช่องทางต่างๆได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ทำได้หมดนะครับอยู่ที่การสร้างสรรค์ของเพื่อนๆเลยนะครับในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้สามารถทำได้เลยเขาไม่ได้บังคับนะครับว่าเราจำเป็นต้องทำนะในการแนะนำเพื่อนหากคุณอยากมีรายได้ทุกวันอยากถอนเงินทุกวันนะครับผม10 บาทขั้นต่ำหรือว่า100 บาททุกวันเนี่ยคุณจะต้องสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองถ้าเราไม่เชิญเพื่อนเลยนะครับเราก็อาจจะได้เงินช้าจากการทำเงิน1วันคุณไม่สามารถเล่นได้จนถึงเงิน10 บาทแน่นอนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเก็บสะสมในการเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นแอปเล่นเกมฟรีเก็บสะสมยอดไปเรื่อยๆนะครับระดับนะครับในการแนะนำเพื่อนมีทั้งหมด5ข้อนะครับผมเงินรางวัลที่เราจะได้รับถึง500 บาททำอย่างไรนะครับ1นะครับเมื่อเพื่อนของเราถึงระดับ3ระดับจับฉลากนะครับโดยการหมุนสปินเนาะครบ50 ครั้งระดับ7ระดับ10แล้วก็ระดับ15อันนี้ค่อนข้างยากนะครับเกินกว่าจะถึงระดับ15ระดับ10นี้ก็ยากแล้วนะเพราะว่าผมยังทำไม่ถึงเลยนะครับระดับ10เนี่ยผมก็เล่นทุกวันนะครับอันนี้คือการเชิญเพื่อนนะครับต่อมาเมนูที่2 spin นะครับแล้วก็กด spin นะครับการ spin เนี่ยก็คือมันจะใช้เหรียญทองด้านบนในการ spin นะครับเหรียญทองตรงนี้หาได้จากตรงไหนนะครับก็คือตรงนี้นะครับผมจะมีเหรียญทองมีเงินเขียวนะครับแล้วก็ การทำภารกิจตรงนี้นะครับเราจะได้รับเหรียญทอง แต่ถ้าเรา spin เจอนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของบิงโกนะก็คือสังเกตที่รูปปลาหมึกนะครับมันลงมาด้านล่างตรงนี้เนี่ยถ้ามาเรียงครบเป็นบิงโกนะครับเราก็จะได้ทั้งยอดเงินนะครับแล้วก็เหรียญทอง ถ้าเรามีคะแนนเหรียญทองเยอะนะครับแนะนำให้เรากดค้างไว้ตรงคำว่า spin แล้วเราก็ปล่อยนะครับให้มันทำการ spin ให้เราแบบอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องกดย้ำๆนะครับผมนี่คือเทคนิคในการเล่นผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนาะเนี่ยครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของเลเวลของเรานะครับอยู่ที่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับระดับเลเวลเนาะผมอยู่ที่เลเวล9นะครับผมอยู่ที่ 32.80% ถึงจะเลื่อนเป็นเลเวล10 ก็คือครบ 100% ทำอย่างไรถึงเราจะได้เปอร์เซ็นต์มาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยได้รับจากการหมุน spin นะในส่วนของ XP นะครับเราจะได้รับจากการหมุน spin นะครับสังเกตใน spin ของเรานะครับผมมันจะมีคำว่า EXP นะครับโอกาสที่เราจะหมุนได้เนี่ยน้อยมากๆนะครับผมหมุนมาคะแนนเหรียญทองเนี่ย20 ล้านคะแนนนะครับก็ยังไม่ได้ถึง 100% เลยนะครับผมมันได้ยากมากนะครับโอกาสที่เราจะถึงระดับ 20% เนี่ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับผมในการเลื่อนระดับเลเวลนะอันนี้ยากมากนะครับผมหมุนเลเวล10เนี่ยเลเวล9เนี่ยจะขึ้นเลเวล10เนี่ยมานานแล้วนะเป็นเดือนแล้วนะครับผมยังไม่ถึง 100% เลยนะครับผมก็หมุนเรื่อยๆตามเวลาที่ผมว่างนะครับผมก็หมุนบ้างไม่ได้หมุนบ้างนะแต่ก็ใช้เวลาเหมือนกันกว่าที่จะได้ 32% เนี่ยยากมากๆนะทุกคนแล้วก็หมุนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะมีทั้งตัวเงินนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญทองเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับผมก็เล่นง่ายๆแค่นี้นะครับเล่นไม่ยากเทคนิคก็คือเราต้องแนะนำเพื่อนด้วยถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับส่วนด้านขวามือเนี่ยมันจะมีคำว่า free spin นะครับครบ 100% มันจะ spin ฟรีให้เรา 10 ครั้งนะครับผมแล้วก็ spin แบบนี้ไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับเก็บตัวเงินนะครับนำไปแลกเป็นเงิน wallet นั่นเองนะครับวิธีการเล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะครับก็ลองไปเล่นดูนะนี่ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างครับเล่นฟรีไม่เสียเงินนะครับสำหรับยอดเงินที่ทำการถอนไปเนี่ย79 บาทหรือว่า 78 บาทเมื่อกี้นะครับผมก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบถ้าได้รับเงินมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตให้ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะถ้าเงินมันเข้าวันนี้นะผมจะลงคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วกันก็ประมาณนี้เพื่อนๆลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ